สวัสดีค่ะทุกคน ไม่เข้าใจว่าทำไมมันกลับกล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้ แม่ทำ แม่นาทำ น้ำยา ป่าโคราชนะคะ สีสันก็จะออกซีดๆนะ เพราะว่าแม่นากินเผ็ดไม่ได้ค่ะ กินได้นิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆ เมื่อก่อนกินได้เยอะ แค่ตำพริกนี่ก็ฉุนก็จามนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการกินกันนะจ๊ะ พักนี้ห่างหายไปนานเพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องตรงนี้นะจ๊ะ แดดก็จะส่องหน่อยๆ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ดูดีจ้ามาก เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์ทุกคน ดูพระอาทิตย์นะคะ จากหน้าต่าง จ้ามากเลย ผักก็อลังการงานช้างเลยค่ะ แต่แม่น่าจะปรับหน้ากล้องนะคะ เดี๋ยวเอาทิชชู่ไปไว้ตรงอื่น อันนี้ใช้กล้อง อ่า ที่มันสำหรับเซลฟี่ภาพสวยๆ ดูผักนะคะ อลังการ ช่วงนี้แม่นาห่างหายไปไหนรู้ไหมคะ ติดตามข่าวค่ะ ดาราสาวตกเรือนะคะ เสียใจสงสารนะ แล้วก็เดี๋ยวลดหน้ากล้องลงนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบ เสียดายอ่ะ ตรงนี้จะเห็นไหมเดี๋ยวลองนั่งดู เห็นดี เสียดายความสวยของนาง แล้วก็ ชอบติดตามนางเนาะ ขนาดอยู่ต่างประเทศก็ยังดู ลุ้นลุ้น ลุ้น ตั้งแต่พอรู้ข่าวว่าน้องที่เมืองไทยบอกว่า หนูดูข่าวแตงโมตกน้ำ ก็เลยหันเปลี่ยนช่องไปติดตามข่าว แล้วก็ดูตั้งแต่ตอนที่เขาตกน้ำหานู่นนี่นั่นแบบตลอดมาจนทุกวันนี้ สงสารเสียดายแล้วก็เศร้าใจมากๆนะคะ อยากให้เขาหาตัวผู้กระทำความผิดมาให้ได้ แม่นาเสียใจร้องไห้ดูคลิปที่ไรร้องไห้สงสารทุกคนเนาะ อืมเราไม่อยากให้มีการสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้น เราไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ สงสารจับใจสงสารแบบร้องไห้ ก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่านางได้ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมา <laughs> ได้มาทำคลิป ทำขนมจีนน้ำยากิน โอ้ยก็ทำกินทุกวันแหละ แต่แม่นาไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทักทายวันนี้ก็เลยว่ามาทักทายสักหน่อยเพราะว่านานแล้วล่ะ จะเดือนนึงแล้วเนาะไม่มีคลิปอะไรให้ เพื่อนๆเป็นแฟนคลับดูเลย เดี๋ยวหาว่าห่างหายไปไหนว่าแม่นาเป็นอะไรคิดถึงอะไรกัน ก็เลยวันนี้จะกินขนมจีนน้ำยาแล้วเราก็จะมาพูดคุยกันเนาะหลายๆเรื่องคลิปนี้จะทำให้ยาวหน่อยแล้วกันนะไม่ได้เจอกันมาเดี๋ยวขอตัวตัก น้ำยาก่อน ได้น้ำยามาแล้ว ไม่เค็มไม่เผ็ดเราก็เติมพริกป่นได้แต่ว่ากินเผ็ดไม่ได้เท่านั้นแหละ ตักน้ำยามาเต็มมาครึ่งถ้วยเลย กินน้ำยาชอบกินน้ำ เวลาไปซื้อเขาก็แบบอยากได้น้ำเยอะๆน้ำจีนก็ต้มไว้แล้ว กินน้ำกินเส้นน้อยๆกินน้ำเยอะๆกินผัก เนี่ยชอบกินแบบนี้ เพื่อนๆถามหายไปไหนเธอ อ๋อฉันดูข่าว ดูจนแบบว่าตาบวมอ่ะร้องไห้ไปกับเขาด้วย เสียใจ มากินด้วยกันจ้ะ ไม่มีอะไรก็ใช้ปลาดุกปลาดุก มีปลาดุกย่างอยู่ก็เลยเอามาโขกโขก มาต้มต้มโขกโขกทำแป๊บเดียวเอง เผ็ด แต่แม่นากินเค็ม เดี๋ยวใส่ผักไปก่อน ผักแม่นาก็ อลังการมาก ผักแม่นาไม่ยังไม่ได้หั่นฝอยเลยเดี๋ยวจะไปหั่นฝอยหน่อยนะ รีบกินรีบทำคลิป ทำง่ายๆไม่นานทำแล้วก็กินเลย กินคนเดียวไม่ได้แบบว่าทำเลี้ยงใครก็ไม่ได้จัดอะไรสวยงาม กินง่ายๆกินคนเดียวไม่ต้องทำอะไรสวยหรู มีอะไรก็แบบว่าจัดยัดจัดกินเข้าไป กินเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย ง่ายๆไม่ยุ่งยากกับอะไรกับใคร ผักนี่ล้างไว้หมดทุกอย่างแล้วไง กินได้สบายใจ ใครชอบเผ็ดก็เอาพริกผงโรยแต่แม่นาไม่ชอบแล้วพอละ เป็นคนชอบกินผัก ผักชี รากก็เอาไว้ทำอย่างอื่นล้างสะอาดแม่นาจะเป็นคนที่ล้างผักสะอาดนะดูรากผักชีแม่นะเขาจั่วจะขูดขูดขูดผิว ไม่รู้อะโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ผักชีลาวสวยมากเลย ซื้อที่ร้านแขก อะไรที่สวยค่ะอืม ผัดจะเต็มชามแล้วค่ะ แม่นาเป็นคนที่ถ่ายยากขนาดกินผักก็ยังถ่ายยากขอโทษด้วยนะคะ ก็เลยไม่รู้จะทำไงอายุเยอะแล้วด้วยหรือเปล่า ขนาดกินผักเยอะขนาดนี้แตงกวาอยู่ไหนเอ่ย แตงกวาด้วยนะนี่ ไม่มาหั่น เดี๋ยวเรามากินไปแล้วก็คุยไปนะคะ ที่จริงก็ไม่อยากกินไปคุยไปหรอก แต่จะมานั่งคุยเฉยๆก็แบบ เป็นคุยเป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าถามมาตอบไปนี่ได้อยู่แต่มาให้คุยมันคุยไม่ค่อย ยังบ่นกับเพื่อนอยู่เลยเพื่อนที่คลิปที่ไปเล่นหิมะด้วยกันว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำคลิปมัวแต่ดูข่าว แล้วก็ ข่าวที่สงครามด้วยอ่ะนะ หลายข่าวเพราะว่าแม่นาตั้งใจว่าจะกลับไปไทยไง แล้วมาข่าวนี้โอ้หลายเรื่องหลายราวเนาะไหนจะแบบว่า โรค โรคโควิดเนี่ยไม่ไม่หายสักทีก็เลยโอ้ยคิดหนักคิดจนปวดหัว ไม่รู้ว่ามันขาดอะไรหรือเปล่าเพราะ ไม่ทำนั้นอะ ไม่ขาดหรอกนะ น้ำยาป่ามันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อืม อร่อยสุด สีเหมือนเด็กกินนะ เห็นกันไหมคะผักมันจะบัง อืม อืม ได้ละ กินเองอร่อยเอง แม่นาดูคลิปที่แบบว่า แตงโมเขาถ่ายหนังถ่ายไปตามรายการอะไรเงี้ย นั่งดูแล้วก็ ดูทุกคลิปร้องไห้ร้องไห้แฟนถามเธอเป็นอะไรร้องไห้ไม่กล้าบอก แมวก็น่ารักน่ารัก แมวของเขา น่ารัก เพื่อนเพื่อนทุกคนก็น่ารัก นี่แหละคนไทยไม่ทิ้งกัน อยากให้ความเป็นธรรม เราก็ไม่ได้โทษใครปรักปรำใครเนาะเราก็ดูตามข่าวแต่อยากให้ความจริงมาปรากฏ เพราะว่าการโกหกอ่ะ หรือไม่พูดตามความจริงอ่ะเราก็ไม่รู้เขาโกหกหรือเปล่าหรือเขากลัวอะไรอะไรเงี้ยเพื่อนๆที่ไปด้วยกันแหละ แต่เดี๋ยวความจริงก็ออกมาเองแหละ คนผิดก็ต้อง ถูกกฎหมายลงโทษเนาะเพราะว่าบ้านเมืองเรามีกฎหมาย น้องเขาก็ไม่ต้องมา ไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าก็ไม่ต้องมารับรู้ไม่ต้องมาเจ็บมาปวดเหลือแต่พวกเรานี่แล้วนะคะ ยังไงก็สู้ๆกัน เดี๋ยวถ้าได้อัพกลับเมืองไทยจะมาอัปเดตให้ รู้กันนะคะว่ากลับเมืองไทย แล้วกลับเมืองไทยแม่ตั้งใจจะไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะคะ แม่นาจะบอกว่าที่แม่นาทำคลิปใน YouTube แม่แม่นาไม่ไม่ไม่ได้มีรายได้เยอะแยะเหมือนคนอื่นเขานะเพราะว่า แม่นาไม่ค่อยมีผู้ติดตามไม่ค่อยมีคนกดไลค์กดแชร์ประมาณนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีแค่ สองพันกว่าที่ติดตามมาตั้งนานแล้วแม่นาทำมานานแล้วนะ ทำมาตั้งแต่เปิดร้านมีร้านขายของอะไปดูเอาคลิปเก่าๆที่เปิดร้านขายของทำอะ เพราะว่า ตัดต่ออะไรไม่เป็น พยายามทำแล้วแต่มันจำไม่ได้มันลืม ดูของอาจารย์เสกสรรเลยนะปั้น YouTube ก็ดูแล้วมันจำไม่ได้มันลืมจริง เวลาลงไปใน อัดคลิปก็ลงเลยค่ะ ไม่ได้มีการตัดเอาอะไรออก รายได้ได้มาตอนนั้นอะที่ว่าพันกว่าบาทเอ้ยไม่ใช่พันกว่าบาทพันกว่าคน เป็นเงินไทยก็ประมาณสามพันกว่านั่นแหละนั่นแหละเงินนั้นอะ เดี๋ยวจะเอาไปบริจาคเวลากลับเมืองไทยแล้วก็เงินส่วนตัวของตัวเอง แม่เราก็อยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะ ถ้าอยากให้แม่ทำ ทำคลิปอะไรต่อไปก็บอกมาได้ค่ะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ เดี๋ยวแม่อาจจะไปเปิดดูนะ อยากดูคลิปอะไรอยากถามอะไร อยากให้แม่นะอันนี้อะไรบอกมาได้ค่ะช่วยๆกัน ก็ไปไทย แฟนไปด้วยไปเดือนหนึ่ง ตั้งใจบอกกับแฟนว่าฉันจะไปทำอาหารเลี้ยงเด็กนักเรียนกลางวันเลี้ยงกลางวัน แต่ไม่รู้สถานการณ์นี้ จะเลี้ยงกลางวันได้หรือจะทำใส่กล่องแล้วให้เด็กเอากลับไปกินที่บ้านหรืออะไรเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนึกอีกที เนี่ยแม่นะมันก็อยากจะคุยไปกินไปเพราะว่าอาหารมันจะเอา <coughs> จะสำลัก เกือบไปแล้ว น้ำตาเล็ด ค่อยๆอยากกินไปคุยไปเพราะอาหารมันจะเข้าผิดรู โอเคยังไงแม่นาขอแค่นี้ก่อนนะคะคุยไปกินไปเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวจะตายซะก่อน ไม่ได้คุยงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ